ยังไม่เสร็จเล่นต่อเล่นต่อ โอเค สรุปใครชนะ ยังเล่นไม่เสร็จเหรอ เนทบ๊ายบาย ค่ะ อู้ขอโทษ ก็ต้องเอาแบบล่าสุดอะ
ใช่แต่ว่าเราไม่แพ้นะ
จ้ากูเห็นแล้ว
จ้าคนเก่ง
จ้าเก่งจังเลยบิวบี้ เด็กดีเนาะ
มาเชิญ
รถคันไหน โอ้โห แมนมาก
เดี๋ยววันนี้เร็วหน่อยนะครับ ผมต้องกลับไปซ้อมต่อมีสายจริงๆไม่ได้ซ้อมเลย
โอเค
อะไรนะ
วันนี้รีบกลับ
งั้น เอากล้องกล้องเดียวก็ได้เอาถ่ายเป็นป้า น้องรถคนพูดแต่เนี่ย
เออ
ไม่รู้ใช่ป่ะโอเค
สองลูก
ทำไมล่ะ หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
อ่ะรูปที่หนึ่ง ให้จ้ะรูปหนึ่ง
ให้ผม
โอเค
เอารถนะคะ
7 โมง
7 โมงฮะ
ไป run through ใช่ไหม โอเค
เราเช็คเหรอ
run through เนาะ run through 7 โมงใช่ไหม
ไม่เรา7 โมง
อ่ะฮะ
เออ
เขาให้ไปเปิดประตูให้เขาเหรอ
ชาเดี๋ยวขอคลิปวันเกิดหน่อยนะคะ
เลยครับ
แป๊บนะ